โอ้ย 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 โอ้ยแล้วนะอม เหลียวบัดนี้มาสิจักกาวเรื่องหลวงปู่อ่อนญาณสิริปีแล้ว วัดนิคอท่าลำแห่งหนองดอกบัวบาน หนองหัวซอของท่านเมืองอุดรฟ้าย้อน ย้อน เป็นพระอริยะเจ้าผู้ใสแจ้งสว่างธรรมมีดวงตาเลิศลำเห็นธรรมแจ้งแสงใส สายพระกรรมฐานไทยดอกซื้อไก่นอกเกียงกอง เสร็จของอาจารย์มันขยันเพียนั่นเฮียนหำตาเห็นธรรมสองแจ้งแสวงคู่สุอัน มีอาจารย์ฝันนั้นชยาวาอาจารย์ลองมีอาจารย์กงมาจีลปุญโยเดอดอกหวมสายนั้นไปพออมเป็นสหธรรมิกน้อมในการนั้นเดินปาน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ หลวงปู่อ่อนท่านผู้นี้เดินดาวดอกเที่ยวพัง วันอังคารท่านเกิดได้มาดูโลกดอกน้ำเขา ในเดือนเจ็ดปีขานดอกผ่านมานานแล้ว ในปีพ่อสอนั้นสองพันสี่ร้อยกว่า สี่สิบห้าเศษอยู่ไทยหลวงตาได้เบิ่งตาเว้น บ้านดอดเงินนั่นพี่น้องแต่บนเสือดอกแจ้และพุ่นแล้ว อำเภอกรมพวาปีแห่งอุดรนอแดนขายพ่อนายเมือง โอ้ โอ้โอ้ โอ้ พอได้เมืองกลางแท้นางบุญมานั่นคือแม่ เสียบเจ็ดเปสิบวชแท้มารดาเจ้าอย่าหงหา วัดจอมเสเมืองเก่านั้นแทง อ๋อ อ๋ออ๋อ โอ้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  มาบัดนี้วัดจอมสีเมืองเก่าแท้เป็นถิ่นน้อเดิมดาพูนแล้ว ได้บวชสมณเณรมาแห่งกรมภาวะบาอัน วัดป่าข้อเด้อทานกรมภาวะไกลเมืองเก่าเมืองอุดรถิ่นเขาเดิมบ้านถิ่นสถาน เป็นเนตรน้อยรับใส่นำหลวงปู่ดุลดานออกไปศึกษาธรรมดอกหวมอา นอจานเจ้าออม ได้บวชเป็นสงฆ์นั้นปีพ่อสอนั้นหกเสียง วัดปะข้อเด้อถิ่นนี้แถวไกลบ่อยู่ไกล ตอนนั้นเป็นพระได้อยู่สายแห่งธรรมยุทธพูนแล้ว ใจแสวงทางธรรม สิพำเพียรบ่มีขาอันศรัทธาในตัวทานอาจารย์เสานั้นองค์สาร โอ้ย โอ้ยโอ้ย กับทานหลวงปู่มั่นถวายน้อมดอกไส้เผา ถวายต่อให้เจ้า โอ้ย โอ้ยโอ้ย มาบัดนี้ถวายต่อให้เจ้าคาละวะนั้นเป็นศิษย์พุ่นแล้ว นำอาจารย์ทั้งสองดอกอยู่ต่ำดอกบนคอองทางอำเภอบ้านผือคุณเมืองอุดรได้กรม แสน หลวงปู่เสาทางปู่มันสองทานนั้นบ่ยอม มีเงื่อนไขให้พ่อไม่ปูอ่อนนั้นนอนชิดพุ่นแล้ว ให้ฝึกจิตภาวนาหนึ่งปีจึงมาไกลเอมสองให้เรียนจนได้หนังสือธรรมนวกวาทสามกับปฏิโมกข์ให้เฮียนได้จาอยู่นั้น ปูอ่อนในครั้งนั้นนวกวาทเฮียนจบพุ่นแล้วเสวันเลยเฮียนคบอยู่บ่ดนดอกพอดี ถึงเจ็ดวันก็เรียนได้ทำเวไนปฏิโมกข์ปันนันโอ้ย โอ้ยโอ้ย จังขยัดเตให้เป็นแท้ดอกห่วมของ ได้เป็นธรรมยุทธแล้วในเดือนมกราคมสองสี่หกเจ็ดเด้อได้เปลี่ยนของดอกข้าวนั้น พอเป็นอุปสาหันอาจารย์จูมนั้นเป็น เสือนโอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ หรือพระธรรมเจดีย์ยัตติกรรมบวชให้ยศสายนี่แม่นต่อมา สองเสหกแปดนาได้มาอยู่จำพรรษาพี่แล้ว นำพระอาจารย์สิงห์อยู่อากาศอำนวยผุน เมืองสกลนครลุ่นอยู่ดนนานพร้อมเดินป่าสองสี่เจ็ดห้านั้น มาตามทานพอทานสิง มีมหาเป็นพร้อมลูกแรกกรรมฐานพูนแล้ว เป็นปัญญาพะลอเด้อผู้ห่วมกันนอสมัยนั้น มีทั้งอาจารย์ฟันอาจารย์โลมารวมอยู่สิบสองปีแขนแขนอยู่น้ำเจ้าหลวงปู่สิงห์ โดยบ่ได้โยนิ่งไปทุกทั่วเด้อสารทิศพูนแล้วไปในแนวกรรมฐานดอกพานผู้ดอกพานคอย ไปในดอดง กวาง อ๋อ มาบัดนี้ไปในดอยดงกวางบ่มีอย่างนั้นเป็นห่วงเห็นหลวงทำสู่มองมองแกงกะจังตาน หลวงปู่อ่านนั้นน่าได้บรรลุเด้ออรหันต์พูนแล้ว วัดนิโคธารามจังได้ขึ้นมาตั้ง มาก็อารามยังหนองวัวซอตั้งวัดปาน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โยตำบลหมากยาอุดรกำดอกทินเคยหลวงปู่อ่อนคอยเอ่ยทานบรรลุอรหันต์มาแต่งน้มนานหักญาติโยมบ่เคยหู ความขันติอดทน ส่วน สิมองดูดอก แจ้ง หลวงปู่อ่อนเด้อเจ็บแจ้งเห็นผู้สู่แนว ละสังขารจากแล้วเข้าไปโซโนดานอนุพูนแล้ว ปาทิเสสนิพานเด้อ ตั้งแต่รนดอกน้ำสะอาพฤษภาคือวันที่เดือนเจ็ดเอ้ยทานลาดวง ปีสองสี่เด้อไก่ไก่ไว้ไว้นี่วางบ่อนาน รวมเสลอายุทานแปดสิบวางนอเต็มเต็มพูนแล้วห้าสิบแปดดอกพรรษาดอกจูที่ราคายัง เสือเสียงดังเกียงกองอรหันทันผู้อ่อนเมืองอุดรนอขายมาแข่งดอกลายแรงเหมือนแลฝน พากันแตกจนจนงาน มาบัดนี้พากันแตกจนจนขมากาบข้าละวะพูดแล้ว พาเถระอนุเถระคู่สู่สายได้มารวมอรหันต์สมัยนั้นยังมีแม่นลายยัวแต่ว่าคนบ่หูเสยไว้บ่ละแวง พอเห็นจึงงูแจ้งรัตนะเด้อโกสินทานหลวงตามหาบัวผู้ซองหานั้นเห็นหู เอาอติของท่านคือบรมลิกธาตุพระอาทิตย์เด้อตั้งก่อไว้เจดีย์เจ้าตั้งแต่นั้นมีโยเยสิบแปดทานมีตั้งแต่นอแก่กิดังพี่แล้วพระทุตังขเจรีดอกบอนรวมกันไว้เองสายโปเสาอาจารย์มั่นมารวมกันไว้จวง ยอมเอ่ยยอมยอมเอ่ยยอมวัดอโศการามตั้งอยู่กลางประเทศแทง โอ้ยทางกามโอ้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 ย แม่นเอาไทย เสินไปได้โอ้โอ้โอ้แว ขาบานเด้อละยาย โอ้ยน้อยโอ้ยน้อยโอ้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  โอ้ย โอ้ย ลานะ